สู้สู้ศึกกับหยกขาว
สวัสดีครับ
อ่ะเอาว่า ชาละวันวันนี้เราเจอกับหยกขาว อีกครั้งใช่ไหมวันนี้เราก็กลับมาเจอเขาอีกครั้งนะรอบที่แล้วเราชกกับเขาร้อยเท่าไหร่
ครับผม ร้อยยี่สิบครับ
วันนี้
วันนี้ร้อยยี่สิบหกครับ
ใหญ่เลยนะ
ไม่
อัน
นานแล้วครับ
ร้อยยี่สิบหกนี่เราถือโอเคไหม
โอเคครับ
เราเกินไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินไปปอนด์จุดหกครับ
ก็ผ่านเฉลุยไปซ้อมอยู่ขาวเหมือนเดิม
ครับผม
กี่วันได้รอบนี้
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะรอบที่แล้วซ้อมกี่เดือน
ก็ที่แล้วก็รายเดือนกัน
หลายเดือนนะเอาเราชกมวยมารวมๆตอนนี้
ร้อยบวกครับ
ร้อยบวกนะ
ครับผม
สามไฟล่าสุดเราชนะกี่ไฟ
ชนะหนึ่งแพ้สอง
แพ้สองล่าสุดก็ชกไว้ร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนะเวทนี้มันต้องคุมไหม
ก็คุมนิดหนึ่ง
กี่โลได้
หกโล
อ๋อก็พอสมควรนะก็ทุกไฟเราก็คุมประมาณนี้ละน้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
ใช่ครับ หกสิบหกครับ
เราประเภท
บูดูดัน
ก็คล้ายๆกันนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับผม บุรีรัมย์
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้แจ้งเกิดแน่นอน
โอเคขอโชคดีครับผม
สู้ศึกทีซีไปไทยครับ
วันนี้เจอกับหยกขาวนะ
ครับ
ครั้งที่สองนะ
ครับ
เรานั้นเราชกกันที่รังสิตใช่ไหม
ชกอยู่ที่นี่ครับ
ที่นี่วันนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
อ่าวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
วันนี้ร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
เหลือยี่สิบหกนะเมื่อเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
จุดหกครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ทีซีไปไทยครับ
กี่วันรอบนี้
ก็ซ้อมมาตั้งแต่ตลอดนะครับตั้งแต่ต่อย
อ๋อ เรานี่ได้ครบทุกอย่างนะเป็นไงหยกขาวก็มีลูกไหนมาที่ชกที่หรือ
เขาก็มีทุกลูกเหมือนกันครับ
ทุกลูกอยู่ไหมนะความสูงความยาวเราน่าจะลอยกว่าเขาไหม
น่าจะไล่ๆครับ
ไล่ๆกันเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักของเราปล่อยๆคุมกี่โลรอบนี้
หกสิบสองหกสิบสาม สี่โลห้าโลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะชกมวยมารวมๆสามไฟหลังเนี่ยเราชนะกี่ครั้ง
ร้อยกว่าครั้งครับ แพ้กับแพ้กันเสมอครับ
แพ้กันเสมอนะอ่ะวันนี้ว่ากันใหม่อ้าวเราคนจากจังหวัด
ครับ ชัยภูมิครับ
ฝากเชียร์ขัดเชียร์ลูกเอกวันนี้
ก็ก็ช่วยฝากเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับก็ออกมาก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย